สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ให้หน้าแล้วนะครับ อันนี้มาเรียนเปิดมาหน้า8เลยนะครับ ข้ามมาหน้า8เลย ข้ามแบบฝึกหัดก็สรุปมาเลยนะฮะนักเรียนมาที่หน้า8เลยนะครับ หน้า8นะฮะ นักเรียนหน้า8หน้า8เนี่ยเขาจะขึ้นหัวข้อเรื่องไว้แบบนี้นะครับอัลรอฟโอวะอาลามาตุฮูแปลว่า ประธานตำแหน่งประธานและเครื่องหมายต่างๆของมัน ตำแหน่งประธาน และเครื่องแบ่งอย่างนี้อัลรอฟโอแปลว่าตำแหน่งประธาน วะอาลามาตูฮูและเครื่องหมายต่างๆของมัน ทันไหมฮะ <laughs> ตำแหน่งประธานและเครื่องหมายต่างๆของมัน รอบมีกี่เครื่องหมายแล้วฮะรอบมี4เครื่องหมายใช่ไหมมีดอมมา มีอาลีฟมีวาวแล้วก็มีคงนูน นี่คือเครื่องหมายต่างๆของมันนี่ เขียนไว้ด้วยเลยนะฮะตำแหน่งประธานและเครื่องหมายต่างๆของมัน วันนี้ เราจะดูที่ดอมมา ตามหนังสือไปเลยนะฮะอาลามะต่อไปนะฮะอาลามะตุนแปลว่าเครื่องหมายต่างๆอารอฟอูของรอฟ อาลามะตุรอฟเนี่ย ตุรอฟอีนะเรียนโทษทีอันนี้เป็นมุดอฟฟิอะไรมุดอฟฟิอะไรอ่ะเครื่องหมายต่างๆของตำแหน่งประธานเนี่ยว่ามาวาดอีฮาและคำต่างๆของมัน ที่ต่างๆของมันก็คือมันมีที่ไหนบ้างดอมมามีกี่ที่แล้วฮะเราเริ่มที่ดอมมาดอมมามี4ที่และที่ต่างๆของมัน มาวาเดะเนี่ยแปลว่าอะไรหลายอย่างแปลว่าหัวข้อแปลว่าที่แปลว่าคือแปลอะไรก็ได้ให้มันอยู่ในทรงของมันแล้วเราเข้าใจนักเรียนคำภาษาอาหรับเนี่ยมันดิ้นได้ อย่างจารอยะจรีเนี่ย จะแปลว่าไหลก็ได้แปลว่าวิ่งถ้าใช้กับน้ำก็แปลว่าไหลถ้าใช้กับคนก็แปลว่าวิ่งใช้กับม้าก็แปลว่าวิ่งมันแล้วแต่ว่าเราจะใช้กริยาตัวนี้กับประธานตัวอะไรมาวาดิไอฮะก็เหมือนกันมาวาดิไอฮะจะแปลว่าหัวข้อก็ได้จะแปลว่าเรื่องแปลว่าตำแหน่งแปลว่าที่อะไรของมันก็ได้นะฮะ เขาเรียกที่เขาเรียกว่าศัพท์มันดิ้นได้ฮะนักเรียนมันดิ้นไปตามให้เราเข้าใจที่สุดนะฮะ อ่ะเครื่องหมายต่างๆของ ประธาน และ ที่ต่างๆของมัน นะและที่ต่างๆของมันมันมี4ที่นี่เอกพจน์พหูพจน์ไม่มีรูปแบบจัมตักซีรพหูพจน์หญิงแล้วก็มูดอเรียปกตินี่นะ เครื่องหมายแรกครับเครื่องหมายดอมมา ทีนะฮะ ตำแหน่งประธานและเครื่องหมายต่างๆของมันประธานมี4ตำแหน่งมี4เครื่องหมายครับมีดอมมามีอาลีฟมีวอลมีนูนรหัสเราบอกแล้ว4 1 2 1 4 8หน่อยนะ4 1 2 1ครับดอมมาอาลีฟวอลนูน4 1 2 1จำให้ดี อาลามาตุรอฟเครื่องหมายต่างๆของประธาน และที่ต่างๆของมัน แต่ละเครื่องหมายมันอยู่ที่คำไหนบ้างเดี๋ยวเขาจะมาบอกกันอ่ะเครื่องหมายแรกครับเครื่องหมายดอมมา อ่ะมาดูกันนะเครื่องหมายดอมมาอัลดอมมาตูคือเครื่องหมายดอมมาดอมมาจะมีกี่ที่ฮะดอมมามี4ที่นักเรียนดูนะดอมมาจะเยอะกับเพื่อนเพราะฉะนั้นดอมมาจะเป็นเครื่องหมายหลัก ของรอฟ เนี่ยจำได้ไหมบทที่แล้ว แต่ละตำแหน่งมันก็จะมีเครื่องหมายเดิมๆเครื่องหมายหลักของมันใช่ไหมฮะรอฟเนี่ยเครื่องหมายเดิมๆเครื่องหมายหลักมันคือดอมมะ นัสเครื่องหมายหลักมันคือฟัตฮะจัร ตำแหน่งที่3จัรเครื่องหมายหลักมันคือกัสรอ สุดท้ายยัซเครื่องหมายหลักมันคือสุกูลไอ้เครื่องหมายหลักมันจะเจอเยอะสุดเขาเลยเอามันเป็นเครื่องหมายหลักโอเคนะครับ ตามนี้นะ ต่อไปเครื่องหมายดอมมามาดูฮะมาดูตามตัวอย่างกัน รอฟได้กับดอมมาเนี่ย มีที่ไหนมั่ง เรียนดูในหนังสือมันจะเป็นอาลีฟบาจีมและกระดานอาลีฟบาจีมและกระดานคุณจะเรียงตามนี้นะฮะอาลีฟบาจีมและกระดานอาลีฟนะฮะเขามีว่านามันวะละดู อันที่สอง ฟาริฮัตอัตติลมีซาตุ อันที่สามซอฮัดดีกุ ตัวบังนิดนึงโทษที สามตัวอย่างอันนี้อลิฟ นามันวะละดูฟริฮัตติลมีสตุซอฮัดดีกูนักเรียนดูนะมันจะแบ่งเป็นสองคำ แต่มาไล่ทีละคำคำหน้านามา เอางงแล้วนามา <coughs> ทั้งหมดนี้รอบด้วยกับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะเรียนดูนักเรียนดูตามนี้ก่อน <coughs> อันนี้ฟาทานี่ดอมมาเอาวงไว้ก่อน นี่ดอมไว้ก่อน วงไว้ก่อน <coughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องหมายดอมมากันนะครับ <coughs> นามันวะละดูนามาไม่มีอาลิฟลามไม่มีสระซ้อนแสดงว่าไม่ใช่คำนามละเป็นคำอะไรครับกริยา ทีนี้ที่ครูบอกว่ากริยาเดียวที่อยู่ในเรื่องเอรอคือกริยามุดอริยะกริยาเดียวที่สามารถเปลี่ยนอักษรท้ายได้คือมุดอริยะ แต่ว่าในตัวอย่างหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีเฟลุนมาดีเฟลุนมุดอริยะอะไรเข้ามาด้วยแต่ถ้าเราพูดถึงในบริบทของเรื่องเอรอบของการเปลี่ยนอักษรท้ายเนี่ย จะมีแค่มุดอริยะเท่านั้นเขาบอกไว้ก่อนเลยนามานามาอย่านามูนามาเป็นเฟลุนมาดีครับแปลว่านอน เฟลุนมาดียังไงสามอักษรมีนูนมีอลิฟมีมีม1 2 3ขึ้นต้นลงท้ายด้วยนะครับฟัตฮะแสดงว่าเป็นเฟลุนมาดีอันนี้เป็นมาดี มาดีเปลี่ยนอักษรท้ายไม่ได้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนยันวันกิยามัตก็ยังใส่ฟัตฮะอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับมันมันไม่ได้อยู่ในเรื่องเอรอบที่เราจะเอา ต่อไปมาดูคำนี้ครับอัลวะละดู <coughs> เขียนแล้วนะฮะอันนี้เฟลุนมาดีนะครับนามา เดี๋ยวจะงงอีกทีนึง ฟิอลุนมาอ่ะนะคราวนี้ไม่มีอลิฟลาม ไม่มีอลิฟลามไม่มีสระซ้อนแสดงว่าเป็นคำกริยา ใช่ไหมฮะกริยามีมาดีมุดอริอัมกริยาเนี่ยครูเคยบอกแล้วถ้าเรามั่นใจว่าเป็นกริยาปั๊บให้มาดูที่ตัวท้ายเลย ตัวนี้ลงท้ายด้วยฟัตฮะแสดงว่าเป็นมาดีจบ มาดีเป็นอักษรท้ายได้ไหมฮะไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ลบไป <coughs> อ่ะมาดูที่วาละดูเด็กนอนใครเป็นประธานฮะเด็กนอน เด็กเป็นประธานถูกไหมฮะแล้วเด็กมาดูเด็กเด็กมีอลิฟลามแสดงว่าเป็นคำอะไรก่อน คำนาม คำนามจะมีเอกพจน์ทวิพจน์พหูพจน์ชายพหูพจน์หญิงพหูพจน์ไม่มีรูปแบบถูกไหมเรามาไล่ดูทีละกันว่ามันเป็นอะไร มีอานี่ไอนี่ไหมฮะไม่มีมีอูน่าอีน่าไหม ไม่มีมีอาตุนอาตินไหมไม่ใช่แล้วก็ขึ้นต้นด้วยอลิฟลามด้วยไม่ใช่สระซ้อนเพราะถ้าเป็นสระซ้อนคุณจะบอกแล้วว่าเป็นจัมตักซีรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรครับ เอกพจน์ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งอะไรฮะเด็กนอนตำแหน่งประธานถูกไหมฮะ เอกพจน์เวลาเป็นประธานอะไรฮะดอมมาพอดอมมามีสี่ที่ เอกพจน์ พหูพจน์ไม่มีรูปแบบก็คือจัมตักซีรแล้วก็พหูพจน์หญิงลงท้ายด้วยอาตู้แล้วก็มุดอเรียปกติอ่ะสรุปตัวนี้เป็นเอกพจน์ ต่อไปฟาริฮัต ฟาริฮัตเนี่ยมันก็คือฟาริฮาเนี่ยนะฮะนักเรียน มันคือคำว่าฟาริฮาบวกกับตาแบนตัวนี้ แยกไว้ก่อนนะฮะ คงแยกมาตรงนี้แล้วกัน ฟาริฮัตเนี่ยก็คือฟาริฮา เขียนไว้เหมือนเดิมแล้วกัน อันนี้มันต้องแยกออกไปนะ ฟาริฮัตก็คือคำว่าฟาริฮา บวกกับตาแบน กลายเป็นฟาริฮัต ถามว่าตาแบนตัวเนี้ยในจำให้ดีนะตาในภาษาอาหรับมีตาแบนกับตากลมถ้าตาแบนติดท้ายมาดีถ้าตากลมติดท้ายคำนาม เพราะฉะนั้นถ้าได้ไปเจอตาแบนแบบนี้ที่ไหนให้รู้เลยว่าคำเนี้ยคำที่อยู่ข้างหน้ามันเนี่ยที่มันไปติดด้วยเนี่ยเป็นกริยามาดี แต่ถ้าคำไหนมีตาตัวนี้อยู่ข้างหลังจะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่คำนั้นเป็นคำนาม แสดงให้รู้ว่าคำนี้เป็นผู้หญิง นักเรียนดูชื่อคนผู้หญิงในฟาติมาไอชาคอดียารอบีอาเห็นไหมมีตาตัวนี้หมดเลยมาดารอซาเนี่ย ถ้ามีตาตัวนี้นักเรียนให้รู้เลยว่าคำที่นักเรียนที่คำที่มันติดอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคำนามและเป็นเพศหญิงหนึ่งคน ตาตัวนี้เขาเรียกว่าหญิงหนึ่งเอกหญิง คำนามคำไหนมีตาตัวนี้ไปติดจะเป็นหนึ่งคนผู้หญิง นะฮะไม่ว่าจะมีชีวิตหรือเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ตามอย่างเช่นมัดดารอสตุนมีตาตัวนี้ใช่ไหมฮะมัดดารอสตุนโรงเรียนกี่หลังฮะหนึ่งหลังเขาตีโรงเรียนให้เป็นเพศหญิง ประมาณนี้ตาตัวนี้ ติดกับท้ายคำนามเท่านั้นและแสดงให้รู้ว่าเป็นเพศหญิงหนึ่งคนเอกหญิงจำแบบนี้ส่วนตาแบน <coughs> จะติดที่ท้ายคำกริยามาดีเท่านั้น ติดเพื่อให้รู้ว่าประธานของกริยาตัวนี้เป็นผู้หญิง นะฮะประโยคที่เป็นจุมลาฟิอลิยาในกริยาจะขึ้นต้นก่อนและเมื่อไหร่มีตาตัวนี้ปรากฏที่ท้ายกริยาปั๊บ ตัวถัดไปที่เป็นประธานจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น จำแบบนี้นะฮะอันนี้มันจะอยู่ในห้องเวลาสอนนะเดี๋ยวคุณจะอธิบายไปอีกทีนึงทีนี้ไม่ได้เจอตัวอย่างแบบนี้ก็เลยอธิบายฟังแล้วก่อนไม่ต้องซีเรียสฮะอันนี้คือกริยามาดีรู้ได้ไงจำง่ายๆฮะถ้าเราไม่ดูอะไรมีตาแบนมาติดตาแบนติดที่ท้ายมาดีเท่านั้นจบ ตาแบนติดแล้วเพื่อให้รู้ว่าอะไรฮะเพื่อให้รู้ว่าประธานของกริยาตัวนี้แปลว่าดีใจฮะ อันนี้แปลว่านอน ลืมแปลแล้วอันนี้แปลว่าเด็ก เด็กนอนเด็กกี่คนฮะเด็กหนึ่งคนรู้ได้ไงเป็นคำนามไม่มีอะไรมาต่อท้ายเป็นเอกพจน์ ต่อไปฟาริฮาแปลว่าดีใจใครดีใจเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยแหละเพราะมีตาตัวนี้มาติด ไม่รู้ละใครดีใจแต่ไอคนที่ดีใจต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนเพราะมีตาตัวนี้มาติด <coughs> ตานี้ซากินะนะเรียนชื่อภาษาอาหรับเขา ตาที่ทำให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงโดยกับการใส่สุกูลเนี่ยซากินะเนี่ยสุกูลเนี่ยนะ ฟาริฮัตแต่เวลาไปเจออย่างนี้เขาจะอ่านเป็นฟาริฮัติดจำไว้นะฮะแต่ถ้าคำเดิมๆมันคือตาสุกูลแบบนี้แต่ถ้าอ่านแบบนี้มันจะอ่านไม่ได้มันไปเจอกับอาลิฟลามเนี่ยเขาจะให้อ่านเขาจะให้เปลี่ยนสระมันเป็นกัสรอแทนฟาริฮัติติลมีซาตู แต่ถ้ามันอยู่คำเดียวโดดๆเนี่ยเวลาเขียนเนี่ยตาตัวนี้เขาจะเป็นแบบนี้แต่เวลาอ่านปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นสุกูลจะอ่านกันไม่ได้ มันเป็นอักษรตาย ก็เป็นฟาริฮาติติลมีซาตูนี่เห็นไหมฮะตากลมมาละ เล่นดูตากลมมาละ แสดงว่าอัตติลมีสเป็นคำอะไรเป็นคำนามเนี่ยมีอลิฟลาม เป็นผู้หญิงหนึ่งคนแปลว่านักเรียน หญิง กี่คนฮะหนึ่งคนรู้ได้ไงเงี้ยมีตาตัวนี้ตาตัวนี้เป็นเอกหญิงตาตัวนี้ติดที่ท้ายตัวไหนตัวนั้นเป็นผู้หญิงหนึ่งคน หรือดูง่ายๆก็คือนักเรียนดูมีอานี่ไอนี่ไหม คำนี้เป็นอันนี้เป็นกริยามาดี เรียนดูคำเดิมมันคือฟาริฮา ถ้าเอาตาออกนะคือฟาริฮา ฟาริฮามีอลิฟลามมีสระซ้อนไหมครับไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นไม่ใช่คำนามและเป็นกริยากริยาตัวนี้มั่นใจว่าเป็นกริยาปั๊บไปดูที่ตัวท้ายเลย เป็นฟัตฮะแสดงเป็นเฟลุและมาดี เฟลุมาดีต้องไปแยกหรอกมันไหมฮะไม่ต้องฮะ เพราะมันไม่เปลี่ยนอักษรท้าย ติลมีสตูนักเรียนหญิงเนี่ยดีใจประโยชน์นี้ใครประธานแล้วแต่ดูตามความหมาย ก็คือนักเรียนหญิงทีนี้ถ้าเราแปลไม่ได้กรณีถ้าเราแปลไม่ได้ เราก็ดูครั้นี้เป็นคำนามไหมฮะมีอลิฟลามเป็นคำนามคำนามตัวนี้เนี่ยมีอะไรมาต่อท้ายไหมฮะอานีไอนีอูนาอีนาอาตุนอาตินมีไหมฮะไม่มี แสดงว่าเป็นเอกพจน์เพราะเป็นคำนามที่ไม่มีอะไรมาต่อท้ายหรือถ้าเราอยากจะรู้ก็คือมีตาตุนตัวนี้ถ้าตาตุนตัวนี้โผล่ที่ไหนเอกพจน์หญิงหนึ่งคน เอกหญิงหญิงหนึ่งนักเรียนหญิงหนึ่งคนดีใจ นักเรียนหญิงหนึ่งคน ดีใจนักเรียนหญิงเป็นประธานดีใจถูกไหมฮะหนึ่งคนเป็นเอกพจน์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งรอฟได้กับเครื่องหมายดอมมา เขาจึงใส่อัตติลมีซะตูอัลวาละดูเพราะทั้งสองคำนี้คือเอกพจน์ อันนี้ชายอันนี้หญิงเป็นประธานของประโยคด้วยเด็กนอนนักเรียนหญิงดีใจทั้งคู่ตกตำแหน่งประธาน เอกพจน์เอกพจน์เอกพจน์มุฟรอดเนี่ยเวลาอยู่ตำแหน่งรอฟเขาให้ใส่เครื่องหมายดอมมาจะไปใส่อาลิฟจะไปใส่วาวใส่นูนไม่ได้เพราะเอกพจน์มันอยู่ที่เครื่องหมายดอมมาเขาล็อกไว้ให้อยู่ที่ดอมมาเวลามันเป็นประธานปั๊บเราเรียนเรื่องรอฟใช่ไหมฮะรอฟคือประธาน เอกพจน์มันอยู่ที่เครื่องหมายดอมมาเขาเลยต้องใส่ดอมมา โอเคนะครับต่อไปซอฮัดดีกู ซอฮาเป็นเฟลุนมาดีเหมือนกันครับนักเรียนดูอลิฟลามไม่มีสระซ้อนไม่มี ตัวนี้เป็นกริยาละกริยาตัวนี้ลงท้ายด้วยฟัตฮะเป็นเฟลุนมาดีไม่ต้องไปยุ่งกับมันมันเอะรอไม่ได้มันเปลี่ยนอักษรท้ายไม่ได้มันไม่มีตำแหน่งในประโยคพูดง่ายๆอ่ะ <coughs> อัดดีกู มีอลิฟลามเป็นคำนามถูกไหมฮะคำนามตัวนี้มีอะไรมาต่อท้ายไหมฮะไม่มีอลิฟนูนยานูนไม่มีอูนาอีนาไม่มีอาตุนอาตินไม่ได้ใส่สระซ้อนด้วยเพราะถ้าใส่สระซ้อนจะเป็นจัมตักซีร เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเอกพจน์แปลว่าไก่ตัวผู้หนึ่งตัวมันขันตัวนี้แปลว่าขันแปลว่าร้องนะฮะ อันนี้ไก่ตัวผู้นะดีกุลเนี่ยไก่ตัวผู้เดจาจ้าไก่ตัวเมีย ไก่ตัวผู้หนึ่งตัวมันร้องไก่ตัวผู้เป็นประธานใช่ไหมฮะถ้าเราแปลไม่ได้เราดูที่เครื่องหมายรอบด้วยกับดอมมา แล้วต้องรู้อีกว่าดอมมาเนี่ยเพราะเป็นอะไร เป็นคำนามมีอะไรมาต่อท้ายไหมฮะไม่มีแสดงว่าเป็นเอกพจน์เพราะฉะนั้นทั้ง3ตัวนี้อัลวาลาดูอัตตาลามีซูอัตติลมีซูซาตูโทษที อัตติลมีซาตูอัดดีกูทั้ง3คำนี้ตกตำแหน่งรอฟได้กับเครื่องหมายอะไรทั้งหมดฮะได้กับเครื่องหมายดอมมาเพราะเป็นเอกพจน์เพราะฉะนั้นสรุป ทำปีกาแบบนี้ครับนักเรียน ทำปีกาว่า ขีดเส้นใต้วะลาดูขีดเส้นใต้อัตติลมีซาตูขีดเส้นใต้อัดดีกูและเขียนว่ารอฟ ด้วยกับดอมมาเพราะทั้ง3เป็นเอกพจน์ โอเคนะฮะตัวที่1ดอมมาเอกพจน์ ดอมมาจะมี4ที่ที่แรกคือเอกพจน์ดูตัวอย่างแล้วนะฮะเป็นคำนามไม่มีอะไรมาต่อท้ายอะไรที่ว่าคืออานี่ไอนี่อูนาอีนาอาตุนอาตินและไม่ได้ใส่สระซ้อนไม่ใช่จำตักซีดด้วยเพราะฉะนั้นมันคือเอกพจน์ เวลามันใส่ดอมมาเนี่ยให้รู้ไว้ว่ามันเป็นประธาน นะฮะเพราะเอกพจน์เวลาเป็นตำแหน่งประธานเป็นรอฟเนี่ยเขาให้อยู่ที่ดอมมาโอเคนะครับไปดูตัวอย่างกลุ่มที่2ตัวอย่างกลุ่มที่2กลุ่มบานะครับกลุ่มบาเนี่ยจะเป็นจำตักซีดเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะเอาแค่5คำนั้นเท่านั้นในตัวอย่างหนังสือเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับ5คำนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะเว้นไว้แล้วกัน ไม่ตรงเลยสักอันเดียวนะฮะ ไม่ตรงเลยสักอันเดียว เรียนไปก่อนแล้วกันให้รู้ไว้นะฮะนักเรียน <coughs> น้ำมันเอาลาดู อันที่สองอะไรเอ่ย ฟาริฮัตติตาลามีซู แล้วก็อัดดูยูกู กลุ่มตัวนี้เนี่ยเป็นกลุ่มตัวอย่างของจัมตักซีรบอกไว้ก่อนเลยทั้ง3คำนี้เป็นจัมตักซีรครับ แต่มันไม่ใช่5คำที่เราเอาไว้ อธิบายให้รู้ไว้แล้วกันนักเรียนเหมือนเดิมทุกอย่างครับนามาแปลว่านอน อันนี้ดีใจ อันนี้ขันแปลว่าร้องก็ได้ เมื่อกี้นามันวาลาดูอันนี้เป็นเอาลาดูแปลว่าบรรดาเด็กๆ อันนี้แปลว่าบรรดานักเรียนหญิง อันนี้แปลว่าบรรดาไก่ตัวผู้ ให้รู้ไว้ว่ามันคือจัมตักซีรแต่ถ้าเป็นแบบเราเรียนเราก็จะเอาอลิฟลามออก ใช่ป่ะเอาลาดุน อะไรเนี่ย ตาลามีซุน ดูยูกุน ถ้าเป็นเวอร์ชันเราที่ห้องเรียนเราก็จะแบบนี้กัน แต่ถามว่า ทำอย่างเขาผิดไหมไม่ผิดแต่ต้องเป็นคนที่จำได้ รู้ว่าคำนี้เป็นจัมตักซีรแต่ในกรณีที่นักเรียนยังจำไม่ได้ครูก็จะทำแบบนี้เอาอลิฟลามออกแล้วใส่เป็นสระซ้อนแทนเพื่อให้นักเรียนแยกออกระหว่าง จัมตักซีรเนี่ยถ้าครูใส่ไปอย่างเงี้ยนักเรียน ก็ต้องรู้ว่าเอกพจน์มีอลิฟลามใช่ไหมมีอะไรมาต่อท้ายไหม มีอลิฟลามมีอะไรมาต่อท้ายไหม มีอลิฟลามมีอะไรมาต่อท้ายไหม ไม่มีอะไรมาต่อท้ายอะไรที่ว่าคืออานี่ไอนี่อูนาอีนาอาตุนอาตินมีไหมฮะไม่มีนักเรียนก็ต้องตีว่าเป็นเอกพจน์ถูกไหมฮะทีนี้ครูเปลี่ยนเป็นเอาอลิฟลามออกอันนี้เรารู้กันเฉยๆนะฮะในคลิปนี้นะครับคนอื่นที่มาดูกันก็ ให้ <coughs> เข้าใจไว้ด้วยนะครับว่าทำแบบนี้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะครับมันไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะครับ อ่ะ นามะเอาลาดุนฟาริฮะอันนี้ฟาริฮัตได้ ตาลามีซุนซอฮะดูยูกุนก็เป็นจัมตักซีละนักเรียนแยกออกละเพราะไม่มีอลิฟลามแล้วใส่เป็นสระซ้อนแทนที่เราเตรียมกันไว้คือถ้าคำไหนเป็นจัมตักซีร แล้วไม่ใช่5คำ ก็จะตัดอลิฟลามออกและใส่เป็นสระซ้อนแทนเพื่อให้นักเรียนแยกออกนะครับผมกลุ่มนี้เป็นกลุ่มตัวอย่างของจัมตักซีรนะครับครูกลับไปแบบเดิมของเขาแล้วก่อนแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวคน ที่อื่นมาดูเดี๋ยวเขาจะงง ทำไมอาจารย์สยิดสอนมั่ว และเดี๋ยวนักเรียนจำได้ในอนาคตนักเรียนก็จะรู้เองไม่ต้องมาใช้สูตรแบบครูละนักเรียนก็จะดูละเห็นปุ๊บก็จะรู้ละ เมื่อกี้ขนาดอัชจารุครูจำได้ครูยังลืมได้เลยเห็นไหมนักเรียน มนุษย์เนี่ยมันผิดกันได้หมดแล้วนะฮะนักเรียนอย่าไปซีเรียส <coughs> หมดนี้นะครับรอฟ ได้กับดอมมะเพราะเป็นพหูพจน์ ไม่มีรูปแบบ แต่ต้องอย่าผิดอีกนะฮะผิดแล้วต้องอย่าผิดอีก เป็นจัมตักซีร ให้รู้ไว้นะครับขีดเส้นใต้ไว้เลยครับอัลอาลาดูอัตตาลามีซู อัดดูยูกูสามคำนี้นะครับพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันพวกนี้เป็นเฟลุนมาดีไม่ต้องไปยุ่ง สามคำนี้นะครับเป็นรอฟได้กับดอมมะเพราะเป็นพหูพจน์ไม่มีรูปแบบ2แล้วนะฮะรอฟแรกกลุ่มตัวอย่างอลิฟตะกี้อันนี้กลุ่มตัวอย่างบา กลุ่มตัวอย่างอลิฟดอมมะเพราะเป็นเอกพจน์กลุ่มตัวอย่างนี้ดอมมะเพราะเป็นพหูพจน์ไม่มีรูปแบบต่อไปกลุ่มนะฮะ ก็ได้แล้วนะครับนักเรียนอีกทีนึงเดี๋ยวครูแยกให้ดูกันเดี๋ยวลองถามดูนักเรียน นะฮะ เดี๋ยวอีก2กลุ่มตัวอย่างยกไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ไม่งงค่อยๆไป แบบนี้ เล่นดูสองประโยคนี้ กูถ่ายได้เลยแล้วกันนามารอนามาริจาลุนกะนามารอจูลุนรอจูลุนนามารอจูลู อันนี้แปลว่านอน เป็นเฟลุนมาดี ในเรื่องคำนี้นะริจาลุนมีอลิฟลามไหมฮะตัวนี้เป็นอะไรฮะ ตำแหน่งอะไรฮะ เห็นดอมมาดอมมาไตนี่รอฟไปเลยฮะ รอฟได้กับดอมมานี่แหละฮะแต่ริจาลุนเป็นอะไรเป็นหนึ่งใน5คำที่เราเอาไว้ใช่ไหมฮะ5คำของเรามีอะไรนี่จำได้ไหม5คำของเรามีอะไรมีอักลามุนริจาลุนบุยูตุนแล้วก็อะไรอีก2ครูก็ลืมไปแล้ว อัชจารุน แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง ไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันริจาลุนเป็นหนึ่งใน5คำที่ครูบอกไว้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นรอฟได้กับดอมาเพราะเป็นพหูพจน์ ไม่มีรูปแบบดูง่ายๆครับคุณไม่ใส่อลิฟลามแต่คุณใส่เป็นสระซ้อน เห็นไหมฮะไม่มีรูปแบบ ก็คือจำตักซีรนั่นเอง ส่วนอันนี้ครับนามาเป็นเฟลุนมาดีไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อัรรอจูลูคำนามเหมือนกันฮะ มีอลิฟลามปั๊บเนี่ยนักเรียนมั่นใจได้แล้วไม่ใช่จำตักซีรละ มีอะไรมาต่อท้ายไหมฮะมีบวกบวกอะไรไหมฮะไม่มีมีอลิฟอลิฟนูนอานี่ไอนี่ไหมฮะ ไม่มีมีอูน่าอีน่าไหมฮะ มีอาตุนอาตินไหมฮะ ไม่มีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเอกพจน์ ถ้าเป็นคำนามเปล่าๆไม่มีอะไรมาต่อท้ายมันคือเอกพจน์ทั้งคู่รอฟได้กับอะไรทั้งคู่ดอมมะแต่อันนี้รอฟได้กับดอมมะ เพราะเป็นเอกพจน์ อันนี้รอฟได้กับดอมมะเหมือนกันดอมมาไตเพราะเป็นจำตักซีรอยู่ใน5คำต้องไปท่องให้จำนะฮะ5คำนั้น ส่วนอันนี้รอฟได้กับดอมมะเหมือนกันแต่เป็นเอกพจน์โอเคนะครับ ลองอีกตัวอย่างนึงแล้วกัน หมากินอะไรดีล่ะ กินเนื้อแล้วกัน หมากินเนื้อ เรียน ดูเลยฮะอากาลาฟาทาฟาทามีรอบอยู่ตัวเดียวมาดูตัวนี้รอบดอมมาเป็นอะไรถามว่าตัวนี้รอบได้กับดอมมาเพราะเป็นอะไรฮะ เป็นเอกพจน์ เป็นพหูพจน์ไม่มีรูปแบบเป็นพหูหญิงหรือเป็นมุดอริปกติตัวนี้มีลิฟลามไม่ใช่มุดอริละ ไม่ใช่พหูหญิงด้วยเพราะพหูหญิงจะต้องลงท้ายด้วยอาตู ใช่ไหมฮะ ใช่ยำตักซีรไหมยำตักซีรคุณจะต้องใส่เป็นสระซ้อนเพราะฉะนั้นตัวนี้รอฟ ด้วยกับดอมมาเพราะเป็นเอกพจน์เป็นคำนามมีอะไรมาต่อท้ายไหมฮะไม่มีอะไรที่ว่าคืออานี่ไอนี่ อูน่าอีน่า อาตุน อาติน ทวิพจน์พหูชายพหูหญิงถ้าไม่มีพวกนี้มาต่อแสดงว่าเป็นเอกพจน์รอบด้วยกับดอมมาโอเคนะครับแต่เดี๋ยวไปเจอกันเครื่องหมายต่อไปไปเจอกันคำต่อไปนะฮะตอนนี้2แล้วนะฮะเอกพจน์กับพหูพจน์ไม่มีรูปแบบครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ